มาดูค่ะทุกคนสารจับใบที่เราทำไว้เมื่อวานนะคะ เป็นแล้วนะคะ เอาไปใช้กับสวนทุเรียนได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวของเราก็ใช้ได้หมดนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยน้ำก็จะใสเจ้าๆแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์คือเก่าละจ้า เราจะมาทำสารจับใบไว้ใช้เองนะคะ แบบประหยัดต้นทุนนะคะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะมีอุปกรณ์ของเราก็จะมี เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะเพื่อนๆ เราจะทำสต็อกน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ อ่า แต่ตัวนี้เราทำ ยี่สิบ ลิตร เราก็จะใช้ สองกิโลนะคะ เอ็ม เจ็ดสิบ เทไปเลยจ้ะ จวกเลยแบบนี้เลยจ้ะ นี่ บีบออกให้หมดแล้วค่ะ เสียดาย สั้นๆแน่จักหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเหนียวๆนะคะ อ่า อึ๊บ แบบนี้เลยค่ะ ทิ้งไป นี่อีกหนึ่งกิโลนะคะ เราจะทำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ตัวนี้เราจะสต็อก ยี่สิบ ลิตร อ่า เอ็ม เจ็ดสิบ สองกิโลกรัมนะคะ บีบออกให้หมดเลยจ้ะ บีบไปค่ะ ฟับอ่า ต่อไปนะคะ ก็มีผงข้นนะคะ ผงข้นของเรานะคะ นี่ผงข้น อ่า อันนี้ถุงละหนึ่งกิโลนะคะ เราจะใช้สองกิโลค่ะ เทลงไปค่ะ อืม อ้าว อีกหนึ่งถุงค่ะ อีกหนึ่งโลนะคะ ปาดจวดจวดจวดแบบนี้เลยจ้ะ เทลงไปค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ แบบนี้เลย อ้าว ทีนี้เราก็จะกวนให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ กวนนะคะ อ่า กวนไปเลยค่ะ จนกว่าเขาจะเป็นเหนียวหนึบนะคะ จนกว่าจะเข้ากันดีนะคะ ใช้แรงนิดนึงค่ะ กูเร่งกูเร่งเด้อ ใช้แรงนิดนึงนะคะเด้อ เอาละ เฮ็ดง่ายๆค่ะบ่ยากประหยัดต้นทุนในสวนนะคะเพื่อน อืม นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่มันก็จะเป็นแบบสีขาวๆนี่ค่ะเขากวนไปแล้วนะคะ จนกว่าให้มันเป็นขาวนวลจนเบิดนะคะ ให้เป็นขาวนวลเลยค่ะ ทีนี้ เราก็จะค่อยๆเติมน้ำนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้ยี่สิบลิตรนะคะ อ่า เราค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ หนึ่งกระป๋องไปก่อนนะคะ แล้วก็กวนก่อนนะคะ ค่อยๆเติมค่อยๆกวนไปแบบนี้แหละค่ะ ใช้เวลาก็ประมาณสัก สิบยี่สิบนาทีนะคะ กวนให้เข้ากันไปเลยนะคะเพื่อน ใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าน้ำสต๊อกของเราจะหมดนะคะ นี่อย่างนี้เลยค่ะง่ายๆค่ะ ประหยัดต้นทุนค่ะ การทำสวนก็ เราต้องขยันนะคะ แต่บางคนไม่ทำแบบนี้ก็สำเร็จก็ได้ค่ะ แต่ที่สวนจะทำใช้เองค่ะเพราะว่ามันประหยัดต้นทุนมากเลยช่วยได้มากเลยนะคะ เอาไปใช้ได้ ได้ทุกพืชนะคะ สารจับใบเนี่ย อ้าว ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เราก็เติมน้ำแบบนี้ไปจนหมดนะคะ เราค่อยกวนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เวลานิดนึง เกลงเกลงเกลงไปเรื่อยๆแบบนี้ละค่ะ นี่นะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะหมดนะคะ ผมสารจับใบก็จะจะใช้เวลานิดนึงเด้อ เวลานิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะต้อง กวนให้เขาเข้ากันดีนะคะ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าน้ำสต๊อกของเราจะหมดนะคะ เอาละ เราเทเลยค่ะ อือหมดเลยนะคะอ้าว ยี่สิบลิตรกวนไปอีกค่ะไปเรื่อยๆค่ะ เอาละ จนกว่าจะละลายเข้ากันดีเด้อ พี่น้อง ไม่ยากนะคะ ควรพอประมาณแล้วนะคะ เราควรให้เข้ากันดีแล้วนะคะเราจะพักแบบนี้ไว้หนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ พักไว้แล้วตื่นเช้ามาเราก็บรรจุใส่ เก็บเอาภาชนะไว้ใช้ได้เป็นปีค่ะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อนหนึ่งคืนนะคะ แล้วเราจะหาอะไรมาปกไว้นะคะ มีฝาก็มาปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ให้ฟองที่เขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนเนี่ยขาวๆมันยุบลงไป พอวันพรุ่งนี้เช้าเรามาเปิดดูก็จะเป็นน้ำใสเลยค่ะ แล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ อ่าค่ะ สิ่งดีๆมีประโยชน์แบ่งปันจากสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์ค่ะสุดยอดค่ะ